ให้ตายเถอะเปิดคลิปทีไรก็ชิบหายทุกที เอ้าหลักก็สวัสดีกันด้วยนะก็อยู่กูโอมี่จิเกเรก็ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อะนะก็ตอนนี้พวกกูจะมาเล่นแบบน่ารักน่ารักใสๆเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะจากคลิปที่แล้วกูก็ได้น้องหัวชมพูสุดสวยสุดน่ารักมาเป็นลูกกระจอกของกูอย่าง easy และไอเชี่ยดำก็ได้น้องผมดำกระดานแบนมาเป็นลูกกระจอกเหมือนกันเหมือนไอเชี่ยดำจะทำการใหญ่สร้างบ้านบนต้นไม้ที่มีความสูงประมาณ 1,000 เซนติเมตรกูก็ไม่น้อยหน้ามึงหรอกกูก็จะสร้างบ้านให้น้องหัวชมพูสุดน่ารักของกูเหมือนกันเหมือนบ้านไอเชี่ยดำจะสร้างเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วกูก็ต้องเอาน้องหัวชมพูไว้ในบ้านต้นไม้ชั่วคราวไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอเรามาสร้างบ้านให้น้องหัวชมพูกันเถอะเหมือนน้องเขาจะเป็นมิโกะนะกูก็ต้องออกแบบบ้านน้องเขาให้เป็นศาลเจ้าญี่ปุ่นระหว่างก่อสร้างอยู่นั้นกูก็โดนน้องหัวดำกระดานแบนฆ่ากูตายอย่างน่าสงสารการก่อสร้างครั้งนี้บอกเลยโคตรจะนานเชี่ยให้ตายสิไอ้นั่นก็ดำไอ้นี่ก็ดำกลายเป็น double ดำและในที่สุดบ้านของน้องหัวชมพูก็เสร็จสักทีให้ตายเถอะกูจะสร้างเสร็จรู้สึกภูมิใจเชี่ยๆยังไงไม่รู้อะดูจากหน้าตาและท่าทางของน้องแล้วน้องเขาน่าจะชอบและถูกใจบ้านหลังนี้น่าดูเลยนะแต่ความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานกูกับไอ้เชี่ยดำสองคนก็ต้องไปหาพื้นที่และไล่กระตืบชาวบ้านเขาต่อเดินไปหนึ่งก้าวสไลด์เยี่ยวหมาไปหนึ่งรอบกินลังกาสองตลบแล้วกูก็เจอสิ่งก่อสร้างอะไรใหญ่ๆโดๆอยู่ตรงหน้ากูกูกับไอ้เชี่ยดำได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามีตัวเชี่ยอะไรสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้นไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอกูบุกอย่างเท่นอนแอ้งแม้งเหมือนหยำช้าแต่ตื่นขึ้นมาเอ้าเชี่ยกูอยู่ที่ไหนเหมือนสถานที่ใหญ่ๆโดๆที่พวกกูสำรวจกันจะไม่มีเชี่ยอะไรเลยให้ตายเถอะกูเสียเวลากับมึงตั้งนานไอ้ห่าพวกกูพากันเดินไปเรื่อยๆประมาณ2ก้าวแล้วพวกกูก็เดินไปเจอหมู่บ้านแล้วจากนั้นพวกกูก็ทำการลักเล็กขโมยใหญ่แล้วพวกกูก็เดินไปอีก3ก้าวแล้วก็เดินไปเจอบ้านหลังใหญ่จากนั้นพวกกูก็ทำการลักเล็กขโมยใหญ่ต่อเหมือนน้องหัวชมพูกับแม่ครัวเบอร์หนึ่งจะนั่งคุยกันเรื่องปัญหาชีวิตว่าวันๆเจอเชี่ยอะไรมาบ้างแล้วพวกกูก็บุกเข้าไป dungeon แบบสนุกสนานแบบไม่สนลูกใครกูกับไอ้เชี่ยดำก็กำลังถอดรหัสในการเปิดประตูเชี่ยนี่อย่างยากลำบากกูเลยทนไม่ไหวกูเลยทำลายประตูแม่งเลยง่ายดีแล้วของที่อยู่ในกล่องคือแบบโคตรจะดีของแค่นี้ก็สามารถต่อยอดธุรกิจของพวกกูได้อย่างยาวๆได้ของเต็มกระเป๋าแล้วพวกกูก็ต้องรีบกลับบ้านอย่างว่องไวเดี๋ยวมีอะไรสิ่งแปลกปลอมมาเด้าด่าพวกกูเดี๋ยวของพวกกูจะหายหมดพูดไม่ทันขาดคำอีเลเดนลูกน้องของไอ้เชี่ยดำก็มาฆ่ากูตายอย่างน่าสงสารได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ากูทำเชี่ยอะไรให้มันวะและในที่สุดพวกกูก็วิ่งมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยไอ้เหี้ยปลอดภัยก็เชี่ยอะไรไอ้สัตว์กูเพิ่งโดนฆ่ามาไอ้เวรมาถึงบ้านทั้งทีมันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกันบ้างเอาละไอ้เชี่ยดำเรามาดื่ม40ดีกรีเพื่อคลายเหนื่อยกันเถอะเอาละดื่มไอ้เชี่ยแม่งกูเมาทั้งคนทั้งเกมเลยบัดซาดเอาละวันนี้กูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปละบาย